สวัสดีครับผมมื้อนี้อยู่กับบ่าวต๊ะคำตากล้าครับผมมื้อนี้บ่าวต๊ะคำตากล้าบ่ได้ไปถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชมครับผม มื้อนี้ อยู่บ้าน ทีแรกว่าจะไป วัด ว่าจะไป ที่วัดอากาศอำนวยครับผม แล้วว่าจะไปถวายผ้าไตรครับผ้าไตรคุณป้าพิษเอา ผ้าไตรไป ถวายอยู่วัดอากาศอำนวยเพราะว่าลูกชายเพิ่นบวชอยู่หั้น นะครับผม แต่บ่าวต๊ะคำตากล้าบ่ได้ไปครับผม มื้อนี้มี คุณป้าพิษเพิ่นก็เป็นช่อง YouTube มีช่อง YouTube คือกันครับคุณป้าพิษแล้วก็ลูกชายแล้วก็แม่ของบ่าวต๊ะคำตากล้า แล้วก็เอื้อยของบ่าวนิพนธ์ ก็บ่ฮู้ว่าบ่าวนิพนธ์คำตากล้าไปนำบ่ครับเพราะว่าบ่าวต๊ะบ่ได้ไปยาก เพราะว่า ยากยามกรีดยางบ่าวต๊ะก็บ่ได้ค่อยลงคลิปยามมื้อคืนก็ไปกรีดยางตี 2ตี 3เพื่อจะมา 7-8 โมงก็บ่ฮู้ว่าไปไสครับกรีดยางมาก็เมื่อยแล้ว แต่ วันที่ 6วันที่ 6วันที่ 7ครับ เดี๋ยวบ่าวต๊ะคำตากล้าจะขึ้นไปหาแฮมเบาๆกับยายซ่าได้ยินว่ายายซ่าจะ ปิดร้านเพราะว่า เพิ่นเมื่อยได้ยิน ได้เห็น เมืองอยู่ในช่องแฮมเบาๆครับผมเมืองในช่องแฮมเบาๆว่ายายซ่าจะ ปิดร้านชั่วคราวครับพ่อใหญ่เต่ากับยายซ่าเพิ่นเมื่อยเพิ่นก็จะถ่ายคลิปขายน้ำจิ้มคือเก่าครับยายซ่า เดี๋ยวบ่าวต๊ะคำตากล้าจะลงไปเบิ่งว่าเป็นจั่งใด ก็เปิดมาโดนแล้วครับยายซ่าเพิ่นเปิดร้านมาหลายปีแล้ว แต่ไอ้ใหม่กับผมเรียนอยู่บ้าน หนองพอกใหญ่ครับอำเภอคำตากล้าจังหวัดสกลนครครับแต่อยู่พี้ไอ้ใหม่มาอยู่พี้ก็เป็นบ้านเกิดไอ้ใหม่เลยครับอยู่นี่บ้านเกิดไอ้ใหม่เลยอยู่บ้านของบ่าวต๊ะอยู่นี่ แต่ย้ายขึ้นไปพู้นเพราะว่าขึ้นไปหา พี่น้องทางพู้นครับไปเปิดร้านทางพู้น ก็ ไปกันหลายปีแล้ว บ่แม่น25-26 ปีแล้วบ่ ขนาดแฮมเบาๆก็ไปก็ แฮมเบาๆไปเดี๋ยวนี้แฮมเบาๆก็อายุหลายแล้ว ก็อ้ายของบ่าวต๊ะคำตากล้าปีหนึ่งครับแฮมเบาๆก็ไปหลายปีแล้วก็ ยายซ่าก็ พอเมื่อยแล้วล่ะเพราะว่าก็เฮ็ดมาหลายแล้วก็เพิ่นก็อยากพักผ่อนให้เพิ่นพักผ่อนก่อนครับ เพราะว่าจะขึ้นไปเยี่ยมเพิ่นครับวันที่ 6วันที่ 7จะฮอดนี่นะครับ ไปเบิ่งรุ่นน้อง เขาเจ้าคัดทหารแล้วซะก่อนครับ รุ่นน้องคัดทหารแล้วบ่าวต๊ะจั่งสิขึ้นไปเพราะว่า วันที่ 23ที่ผ่านมาบ่าวต๊ะคำตากล้าได้ไป เกณฑ์ทหารมาแล้ว อยู่ที่อำเภอบ้านม่วงครับผม อยู่อำเภอบ้านม่วง อยู่บ้านภูไทดำ ภูไทดำ มื้อนั้นก็เห็นภูไทดำขี่รถกายพร้อม แต่บ่ได้ฮ้องทัก ยังกลุ้มใจกับทหารอยู่ บ่ฮู้ว่าจะติดบ่ติด เพราะว่าต้องได้มาถ่ายคลิป ได้ลงคลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชม ก็บ่อยากไป เพราะว่ามันมีเวียกหลายพร้อม แล้วก็จักอิหยังแหน่ กรีดยางแหน่ งัวก็มีครับ อยู่นา งัวมีอีกหกโต คุณป้าพิษซื้อไว้ บาดเพิ่นบ่มีเวลาเบิ่งก็ได้เบิ่งให้เพิ่น แล้วก็สวนบักขามพร้อม สวนบักขามของคุณป้าพิษ ก็หลายอย่างครับ แบบหลายอย่างที่ว่าบ่าวต๊ะ คำตากล้าได้รับผิดชอบก็หลายอย่างครับ เพราะว่าพ่อแม่เพิ่นก็เมื่อยแล้ว มื้อนี้ก็ว่าจะไปครับ ก็อยากไปที่สุดก็คือถ้ำผาแด่น บ่าวต๊ะ คำตากล้าอยากไปอยู่ วัดถ้ำผาแด่นอยู่สกลครับ อยากไป เดี๋ยวจักมื้อจะมีโอกาสไปครับ เดี๋ยวจะไปถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชมว่าวิวอยู่หั่นงาม สวยงามครับ ไปต้องไปแต่เช้า ถ่ายบรรยากาศอยู่เทิงภูครับ งามสุดยอด <coughs> เดี๋ยวถ้ารอชมตอนบ่าวต๊ะ คำตากล้าลุกไปหาแฮมเบาๆ กับไอ้ใหม่แล้วก็ยายซ่า บ่ฮู้ว่าจะพาแฮมเบาๆ กับไอ้ใหม่กับผมจะพาบ่าวต๊ะ คำตากล้าไปเล่นไส ไปเที่ยวไส ถ้ารับชมครับผม มื้อนี้บ่าวต๊ะ คำตากล้ามาบอกท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ครับผม มักคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ให้บ่าวต๊ะ คำตากล้าครับผม เดี๋ยวบ่าวต๊ะ คำตากล้าไปเรื่อยครับผม เดี๋ยวขึ้นไปแล้วจะชวนแฮมเบาๆ ลงมาเล่นน้ำตกถ้ำพระครับผม อยู่ทางบึงโขงหลง บึงโขงหลง แล้วก็อยู่ มันเขตใด บ่าวต๊ะก็บ่ฮู้จักคือกันว่ามันอยู่เขตใด ฮู้แน่ๆ มันอยู่ใกล้ๆ เซกาครับ ใกล้ๆ เซกา เดี๋ยวชวนแฮมเบาลงมาเล่น เพราะว่าบ่าวต๊ะ คำตากล้าขึ้นไปอยู่ครับผม มื้อนี้ก็อยาก บ่าวต๊ะ คำตากล้าไปแล้วครับผม บ๊ายบายครับผม ไปครับผม ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับผม ไปแล้ว รอชมครับผม รอชม วันที่ 6 วันที่ 7 ครับผม ไปหาแฮมเบาๆ ไปแล้วครับผม